สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะในเช้าวันหวยออก <laughs> นะคะวันไหนวันนี้มีใครรุ้นหวยมั่งนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบอยากได้สิ่งดีๆ ให้อยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวนะมันจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการ manifest หรือวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ก็ก่อนอื่นนะเจน่าก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความลับของมนุษย์เนรมิตนะคะโอ้โหแต่ว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้นะเจน่าก็จะขอพูดถึงประสบการณ์ตัวเองเมื่อวานก่อนนะคะ คือเมื่อวานเนี้ยเจน่าไม่รู้เลยนะว่าในแต่ละวันเวลาเราทำงานเนี่ย เราก็ต้องเจอลูกค้านะคะ ที่แบบโอ้โหลูกค้าเนาะเราทำงานกับผู้คนหลากหลาย และผู้คนแต่ละแต่ละผู้คนเนี่ยเขาก็จะอยู่ในระดับแบบแบบระดับใหญ่ ระดับแบบผู้อำนวยการระดับเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทเจ้าของแบบ คือแบบคนที่จะมาใช้บริการโรงแรมระดับห้าดาวอ่ะคุณลองจินตนาการดูสิว่า คนกลุ่มนี้เขาจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ชีวิตของเขาสำคัญมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็เขาประสบความสำเร็จมาถึงเลเวลเนี้ยนะคะ อะไรล่ะ ความแบบเป็นคำพูดของเขาหรืออะไรล่ะที่แบบความใส่ใจความละเอียดของเขาอะมันเบอร์ไหน และที่น่าต้องดูแลคนกลุ่มนี้ เพราะว่าเราขายแพ็กเกจโรงแรมนะคะ เพื่อให้คนกลุ่มนี้ได้มีโอกาสมาใช้บริการนะคะ ก็ทำงานกับกลุ่มเศรษฐี กลุ่มนักธุรกิจนะคะ กลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งราชการที่เป็นตำแหน่งระดับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะไรแบบเนี้ย อือฮึสอทรงสอสอก็คือแบบเสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยมันก็มีลูกค้าท่านหนึ่งมีปัญหาเนาะซึ่งโดยปกติอ่ะจีน่าจะแบบปล่อยวางไม่ได้เลย แล้วจะทำงานไม่ได้เลย แต่รู้อะไรไหมทุกคนเมื่อวานเนี้ยจีน่าสามารถที่จะรับมือนะคะ จัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ แล้วจีน่าสามารถเคลียร์ปัญหาทุกอย่างมันอาจจะใช้เวลาภายในสองชั่วโมงอะนะคะ ก็คือแล้วแบบเออมันมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เคยทำอะไรแบบนี้ ถ้าเราเจอปัญหาหนักๆใหญ่ๆแบบเนี้ย กับการใช้บริการของลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ได้เกิดความแบบ คือมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ตรงใจอะค่ะ เหมือนลูกค้าบัตรหมดอายุแล้วต้องการที่จะมาใช้วันบัตรหมดอายุวันที่ยี่สิบสี่แต่ต้องการมาใช้วันที่ยี่สิบห้านึกออกไหม ฉันแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้แล้วลูกค้าก็สามารถใช้ได้ปกตินะคะ แต่ก็ได้ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วก็เคสนี้เคสเดียวนะคะ ที่แบบโอ้โหแล้วเราแบบลุกขึ้นมายืนเป็นต้นเหตุยังไง รับผิดชอบยังไง ให้เราและเขามีพลังอะแล้วหลังจากนั้นนะจีน่าแก้ปัญหาไปด้วยแล้วจีน่าก็ต้องสร้างลูกค้าใหม่ไปด้วยนึกออกไหมนำเสนอแพ็กเกจใหม่ไปด้วย ลูกค้าเก่าเราก็ต้องดูแลลูกค้าใหม่เราก็ต้องสร้าง แล้วแล้วจีน่ามีพลังมากเลยในการสร้างเมื่อวานนี้ แต่บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบโอ้โหสุดๆอะนะโอเคเดี๋ยววันนี้จีน่าช่วงเย็นก็เนี่ยวันนี้จีน่าก็จะมาทำคลิปให้กับพวกเราแล้วก็เอ่อทำคลิปเสร็จก็จะทำงานบ้านนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมานั่งสร้างลูกค้าใหม่ต่อ ช่วงเย็นนะก็จะมีมีประชุมนะคะประชุมทีมที่เราอยู่ในกลุ่มของการพัฒนาตัวเองเป็นกลุ่มพัฒนาของเรียกได้ว่าเป็น worldwide เลยเป็นระดับโลกเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือโปรแกรมที่จีน่าเรียนอยู่ก็คืออยู่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะเราดังนั้นอะไรที่เป็นความสุขของเราจงทำนะคะ จงลงมือทำแต่มันจะต้องเป็นความสุขที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะอือฮึ ถึงมันอาจจะเดือดร้อนนิดหน่อย อาจจะคนที่พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบนะคะ แต่ก็ขอให้มันเป็นเพียงระยะสั้นนะคะ แล้วเราก็กลับมารับผิดชอบสิ่งที่เราที่เราเคยทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น โอเค ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้จีน่าจะพูดถึงในเรื่องของ ความลับของมนุษย์เนรมิตนะคะ จะบอกว่าเราปล่อยวาง เวลาที่เราแก้ปัญหาเราปล่อยวาง เราไว้ใจจักรวาลนะคะ แล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเราเองนะคะทำอะไรก็ตามที่มันทำได้ที่ไม่ได้เห็นถึงผลประโยชน์แต่ตัวเองเพียงผู้เดียวค่ะ เราต้องนึกถึงผลกระทบกับลูกค้ากับโรงแรมสถานที่นะคะ เพราะว่าเราเป็น เอ่อคือโรงแรมเขาให้เกียรติเราได้มีโอกาสในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกับโรงแรมใหญ่ระดับห้าดาวอยู่หลังห้างสยามพารากอนน่ะทุกคนนึกออกไหม ติดกับโรงแรมสยามคิมปิสกี้อ่ะอืมจีน่าอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ขายหลายโรงแรมมากๆนะคะแล้วคือชื่อเสียงของเราคือแบบคือดังนั้นถ้าเราให้เกียรติตัวเราเราต้องรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ทุกคนมีความสุข โอเคเราดูเหมือนเราอาจจะสูญเสียแต่เราไม่ได้สูญเสียนะคะจะต้องมีบางอย่างบางอันนะที่จีน่าแบบจะต้องแบบไปเคลียร์แบบรับมือจัดการอ่ะ อืมแต่จีน่าก็แค่รับผิดชอบแล้วก็สร้างให้มันเกิดขึ้นเชื่อไหมว่าสิ่งนี้มันทำให้เรามีพลังทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจทำให้โรงแรมชื่นชมเราแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าจากนี้ไปอะไรจะตามมาอีกนึกออกไหมเพราะว่าลูกค้าประทับใจจีน่านึกออกไหมลูกค้าแบบระดับโอ้โหแล้วเขาแบบ คือมัน คือแบบเราต้องคิดอะนึกออกไหมถ้าเป็นคนเมื่อสมัยก่อนจีน่าจะไม่ทำเลยนะทุกคนคือเพราะว่าเราต้องจ่ายเงินให้กับลูกค้า สองพัน บาท โอเคไหมแต่การการที่เรารับผิดชอบตรงเนี้ยนะคะจีน่าก็ได้อะไรกลับคืนมามันอาจจะยังไม่ได้ตอนนี้เลยนะคะแต่จีน่าเห็นนะคะกระบวนการของการได้รับนะคะหนึ่งแหละ อ่ะไม่ต้องไปเล่าถึงรายละเอียดละแต่ว่าโอเคจีน่าได้นะคะแล้วก็มันอาจจะเป็นอะไรที่โอ้โหสร้างความ คือมันได้มากกว่าที่เราเสียแน่นอนอะนะมาเข้าเรื่อง <laughs> ความลับของมนุษย์เนรมิตนะคะคุณมีหน้าที่อย่างเดียวนะคะก็คือการจินตนาการค่ะทุกคนไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะมีสิ่งไม่ดีเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆภายในงานหรือครอบครัวแทรกแซงเข้ามานะคะหน้าที่เดียวคือเสพความรู้สึกเหมือนได้รับมันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอารมณ์ที่มันทำให้เราหงุดหงิดคุณปล่อยวางค่ะและให้คุณกลับเข้ามาอยู่ในโหมดของความรู้สึกว่าคุณได้รับเรียบร้อยแล้วเสพความรู้สึกไปล่วงหน้า นะคะเรียบร้อยแล้วการที่คุณออกแรงด้วยพลังกายนะคะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่อะค่ะ ผู้มีจิตวิญญาณสูงเป้าหมายนั้นน่ะสำเร็จตั้งแต่ในหัวของเขาแล้วนะคะ คุณเป็นคนแบบนั้นได้เลยนะคะแค่ต้องอนุญาตอนุญาตโดยการที่มันเพราะความฝันจริงๆคุณต้องเป็นนักฝันนะคะใครจะพูดอะไรช่างแม่งนะคะใครจะว่าแบบอุ้ยฝันอุ้ยตื่นเถอะเรื่องของมึงเถอะนั่นมันปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกูปัญหากูกูกูฝันแล้วกูมีความสุขหัวใจกูยิ้มแล้วมันมีความคือให้เราให้เราสะสมสิ่งพวกเนี้ยเราเขาเรียกว่าเพาะเมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะชีวิตที่คุณไม่ดีแล้วคุณไม่พอใจอ่ะคุณก็สร้างมาเหมือนกันสร้างจากการที่คุณสร้างมาจาก โดยคุณไม่รู้ตัวว่าคุณสร้าง คุณอาจจะไม่ได้แบบฝันเพราะมันเป็นเรื่องราวที่คุณจดจำจิตมันฝังเข้าไปในจิตมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบมันเติบโตอะนะแต่ตอนนี้เรากำลังฝันฝังเมล็ดพันธุ์นะคะที่มันจะทำให้ชีวิตเราอะดีชีวิตเราอะยิ้มตลอดชีวิตเรามีความสุขตลอดและอิ่มเอมตลอดตลอดเส้นทางนับจากชีวิตที่เหลืออยู่อะค่ะอ่ะฮะให้เราฝังเมล็ดพันธุ์อันเนี้ยไว้ไม่ว่าวันนี้ชีวิตคุณอะมันจะต้องเจอปัญหาอะไรมันจะต้องแบบผ่านบททดสอบที่ยากลำบากแค่ไหนให้คุณอะนำตัวเองอะไปอยู่ในความฝันของคุณแล้วเสพความรู้สึกว่าคุณได้รับเรียบร้อยแล้วสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วคุณก็ต้องอนุญาตด้วยนะอนุญาตโดยการหมั่นเพาะความฝันเจ๋งๆเลยคุณยิ้มนะคุณหลับตาคุณจินตนาการสุดลมหายใจแบบนั้นเลยแล้วคุณก็ฟินไปกับความฝันหรือความคิดปรุงแต่งของคุณนะคะอือฮึมันคือการสร้างกับคุณนะคะแต่การที่คุณจะสร้างสิ่งนี้ได้คุณต้องว่างเปล่าก่อนนะเอาสิ่งความเชื่อเดิมๆออกไปก่อนนะอือฮึแล้วคุณก็ทำส่วนที่คุณสนุกจากนั้นคุณก็ต้องไปลงมือทำด้วยนะทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะจักรวาลก็จะไปดูแลส่วนที่คุณไม่ชอบที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณนี่คือพลังจักรวาลกับคุณทำงานร่วมกันโอเคใครฟังเราได้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะมาคุยกันหรือว่าใครไปทำแล้วมีความรู้สึกยังไงก็สามารถที่จะมาแบ่งปันกันได้นะจีน่าอยากแบบอยากได้ยินอยากได้ยินทุกคนเลยว่าแบบแต่ละคนได้อะไรกันนะนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้มาดูว่าโอเคถัดไปฉันจะแบบนำเรื่องอะไรมาแบ่งปันนะคะโอเคก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันละคลิปหน้านะคะอันนี้จีน่าทำคลิปไม่เกินสิบนาทีบ๊ายบายค่ะ